อ่ะโอเคครับเริ่มเลยนะครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเสื้อผ้า
โอ้ ขอสักสามข้อ
นั่งดีๆอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าโยกอย่าโยกไม่ใช่เวลาโยก
มึงเห็นข้างล่างปะ เห็นข้างล่างสุดป่ะอันที่สามอ่ะเห็นข้างล่างสุดป่ะ
สระโอครับลอลิงกัมสระโอลอลิงกัม clothes
Close
clothes
Close
clothes
Close
clothes ลอลิงกัม clothes
Clothes.
Close
clothes
Clothes.
Close
เสื้อผ้า
ชุดเสื้อ
เสื้อผ้า
pajamas
Pajama
Pajamas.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 
pajamas
Pajamas.
Pajamas
pajamas
Pajama
Pajamas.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 
ชุดนอน
ชุดนอน
Pajamas.
ครับชุดนอนภาษาอังกฤษจะมีอยู่สองคำครับ
Pajamas.
pajamas ชุดนอน
Pajamas.
pajamas ชุดนอนเหมือนกันและต่างกันยังไงครับตั้งใจฟังครับ ตั้งใจฟังตั้งใจฟังครับ
ครับ
pajamas เป็นอังกฤษครับเอาขอไปพูดผิดพูดผิดพูดผิดไป
เอา
pajamas คำแรกเป็นภาษาอเมริกันครับเป็นคนอเมริกันใช้ pajamas คำที่สองเป็นคนอังกฤษใช้โอเคไหมสรุปแล้วทั้งสองคำนี้แปลว่าชุดนอนความแตกต่างก็คือว่าคำแรกเป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน คำที่สองเป็นภาษาอังกฤษแบบอังกฤษใช่ไหม
Yes, I guess.
คำแรกเป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกันใช่ไหม เป็น PA ตัวนี้เป็น PY
เหมือนได้ยินเสียงใครห
เข้าใจไหมเป็น PY
นูเหมือนได้ยินเสียงใครตดอะ
ต่างยังไงตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน
ตดเลย
อันที่สองเป็นภาษาอังกฤษแบบอังกฤษเข้าใจไหมแบบดั้งเดิมโอเคนะอ่ะอ่าน
อเมริกัน
pajamas
Pajama
Pajamas.
pajamas
Pajama
pajamas
Pajama
Pajamas.
pajamas
Pajamas.
pajamas
Pajamas.
ชุดนอน shirt
Shirt.
shirt
Shirt.
เสื้อเชิ้ตก็เสื้อแขนยาวเสื้อเชิ้ตนะ shirt เสื้อเชิ้ต
Shirt.
t-shirt
T-shirt.
t-shirt คือเสื้อยืดคอกลมธรรมดานะคอกลมนะแขนสั้นแบบนี้แบบนี้เรียกว่า t-shirt ก็ใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่า t-shirt แบบนี้เรียกว่า t อันนี้เรียกว่าเชิ้ตเชิ้ตเนี่ยเป็นเชิ้ตมีคอปกอย่างเงี้ยนะ
เรียนเสร็จเล่นอีเว
t-shirt เสื้อยืดคอกลมเสื้อยืดคอกลม
T-shirt.
vest
West
Red.
เสื้อกล้ามหรือเสื้อกั๊กเสื้อกล้ามหรือเสื้อกั๊ก vest
เรียนที่เรียนเสร็จก็
Red.
vest
ไปเลย
blouse
ว้าว
blouse
Blouse.
ว้าว
blouse
เบา
Blouse.
อย่าว่าตามดูด้วย blouse
เบา
Blouse.
blouse ลอลิงกัม
Blouse.
blouse เสื้อผู้หญิง
Blouse.
เราผู้หญิง
เนี่ย
Blouse.
เสื้อผู้หญิงก็อยู่ที่คอเนี่ยคออย่างนี้เป็นเสื้อผู้หญิงครับ ถ้าคอ เป็นตัว V เป็นชื่อผู้ชายนะ jacket
มันพรุ่งนี้มาปะ
jacket jacket
เจ๊แก
Jacket พรุ่งนี้ไม่มา
jacket พรุ่งนี้พระอาจารย์จะไปขึ้นรถไม่ต้องมาพรุ่งนี้หยุดเรียน1วันพระอาจารย์จะไปขึ้นรถพระอาจารย์จะไปตั้ง4:30เพราะรถติดเข้าใจไหมฝนจะตกอีกพรุ่งนี้รถติด
พระอาจารย์ไปไหนอ่ะ
ไปนครพนมอาจารย์จะนั่งรถ
ไปเที่ยวพระจันทร์เที่ยว
jacket
ทำไมพระอาจารย์ไม่
ใช้หนังสือ
พระอาจารย์
jacket
พระอาจารย์กลับไป
Jacket
เสื้อ jacket coat
ตอนไหน
Coat
โค
coat
โค
Coat
เสื้อคลุมครับประเทศเขามันหนาวใช่ไหม ใส่เสื้อคลุม
Cloth
รอบหนึ่งเรียกว่าเสื้อโค้ทนะคลุมไหลยาวลงไปแล้วบอกเสื้อโค้ทเสื้อคลุม นะมันหนาวใช่ไหมครับเสื้อโค้ทต่อไป overcoat
โอ
overcoat เนี่ยเป็นเสื้อคลุมเหมือนกันแต่ตัวใหญ่กว่ายาวด้วยใหญ่ด้วยทั้งใหญ่และทั้งยาวแล้วเรียกว่า overcoat overcoat
โอโค
Overcoat
overcoat
โอโค
เสื้อคลุมตัวใหญ่
เสื้อคลุมตัวใหญ่
underpants underpants
Underpants
Underpants
underpants
Underpants
Underpants
กกน
กกน
กางเกงใน
กกันนะ
underpants
กกันนะ
กาง
underpants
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 กางเกงใน
กางเกงใน
ก กน
skirt
คู่
Skirt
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 กระโปรง
กระโปรง
jeans
จีน
jeans
จีน
jeans
จีน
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 กางเกงยีนคนไทย
กางเกง
เรียกว่ากางเกงยีนเวลาเอาอ่านภาษาอังกฤษต้องออกไปจอจานครับ jeans
กางเกงใน
jeans
ก
jeans
กใน
กางเกงยีน jeans
จีน
pants
ผ้า
pants
ผ้า
trouser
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 pants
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 trouser
Trouser
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
ขายาว
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
กางเกงขาสั้น
ครับมีอยู่สองคำครับแล้วต่างกันอย่างไรครับ pants คำแรกเป็นภาษาอเมริกัน ส่วน trouser เป็นภาษาอังกฤษแบบดั้งเดิมเข้าใจไหมครับ
แบบดั้งเดิม
คนอเมริกันใช้คำว่า pants คนอังกฤษใช้คำว่า trouser
เช้าเส
ทั้งสองคำนี้แปลว่ากางเกงขายาว
กางเกงใน
pants
Pants
trouser
Trouser
เพ
trou มีโลกัม
Trouser Trouser Trouser
trouser
Torso
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
shorts
Shirt
Short
shorts
Short
Shirt
กางเกงขาสั้น
กางเกงขา
กกขส
สั้น
dress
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 ชุดกระโปรง
ชุดกระโปรง
เป็นชุดผู้หญิงที่มีเสื้อแล้วก็มีกระโปรงติดเป็นตัวเดียวกันเสื้อกับกระโปรงติดเป็นตัวเดียวกันเราเรียกว่า
ชก ป
dress ผู้หญิงเท่านั้นใส่ผู้ชายไม่ใส่
Dress
Dress
Dress.
Dress underwear
Underwear.
Underwear
Underwear.
ชุดชั้นใน ชุดชั้นใน
ชุดชั้นใน
Underwear
สกกชน
Underwear
Underwear
ชุดชั้นใน
Underwear สกกชน
Swimsuit
Swimsuit.
Swimsuit
Swimsuit.
Swimsuit
Swim.
Swimsuit
Swim.
ชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำ
อ่ะ อ่าน
ชวด
Clothes
Clothes.
Clothes
Clothes.
Pajamas
Pajama.
Pajamas
Pajama.
Shirt
Shirt.
T-shirt
T-shirt.
Vest
Way.
Blouse
Brown.
Jacket
Jacket.
Coat
Coat.
Overcoat
Overcoat.
Underpants
Underpants.
Skirt
Skirt.
Jeans
Jeans.
Pants
Pants.
Trouser
Trouser.
Shorts
Short.
Dress
Dress.
Underwear
Underwear.
Swimsuit
Swimsuit.
พระอาจารย์ลืม พระอาจารย์ลืมอะไรไหมพระอาจารย์ลืมออนไลน์
เอ้า
คนนี้เขา
ไปละไปกันเถอะ
ไปครับ
ยังไม่หมดอีกนิดนึงยัง ลืมออนไลน์ครับ เดี๋ยวน้องน้องสมัยไม่ได้เห็นโอเคโอเคครับ
ไม่เรียนใหม่นะครับ
ตั้งใจตั้งใจ
ไม่เรียนใหม่นะ
อ่านอี
ให้สมาย
ครับ
กรอบหนึ่งครับ
พูดคนเดียวนะครับ
อ่านอีกรอบหนึ่งครับ
อ่านเรียนรอบหนึ่ง
Clothes
Clothes.
Clothes
Pajamas
Pajamas
Pajamas.
Pajamas
Pajama.
Pajamas
Shirt
Shirt
Shirt.
T-shirt
T-shirt
T-shirt.
Vest
Vest.
Vest
Vest.
Blouse
Blouse.
Powder
Jacket
Jacket.
Coat
Coat
Clothes.
Overcoat
All coat.
Overcoat
Underpants
Underpants.
Underpants
Skirt
Skirt.
Skirt
Jeans
Jeans.
Jeans
Pants
Pants
Pants.
Trousers
Trouser.
Trouser
Shorts
Short.
Shorts
Dress
Dress.
Dresses
Underwear
Underwear
Underwear.
Swimsuit
Swimsuit.
Swimsuit
Swimsuit.
โอเค อีกรอบหนึ่ง Clothes
Clothes.
Pajamas
Pajamas.
Pajamas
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 Shirt
Shirt
T-shirt
T-shirt
Vest
Sweat
Red.
Blouse
Blouse.
Jacket
Jacket
Jacket.
Coat
Coat
Overcoat
Overcoat
Overcoat.
Underpants
Underpants.
Skirt
Skirt.
Skirt
Jeans
Jean
Jeans
Pants
ยีนแดง
Pants
Trouser
Trouser.
Trouser
Shorts
Shorts
Dress
Dress.
Dress
Underwear
Underwear.
Swimsuit
Swimsuit.
Swimsuit.
อีกหนึ่งครับอีกหนึ่งยังไม่หมดมาอีกอันหนึ่ง
มาเลย มา
โอเคครับ ต่อไปเราจะเรียนเครื่องประดับนะครับ
โอ้โห กลับบ้านก่อนครับ
Accessory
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 เครื่องประดับ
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 อย่าเล่นอย่าเล่น Accessory
Accessory
เครื่องประดับ
เครื่องประดับ
Shoes
Shoes
Shoes รองเท้า Shoes รองเท้า
ชื่อรองเท้า
Slipper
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 รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ
Glasses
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 แว่นตา Watch Watch Watch
Watch
Watch Watch นาฬิกาข้อมือ
นาฬิกาข้อมือ
Socks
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 Sock
ถุงเท้าสั้น
ถุงเท้าสั้น
Necktie
Necktie
Tie
Necktie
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 Tie
Tie
Necktie
Necktie
ครับ Necktie ภาษาอังกฤษมีอยู่สองคำครับ ศัพท์เต็มๆคือ necktie
Necktie
ศัพท์ย่อคือ tie
Necktie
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 Tie
Tie
Ring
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 แหวน
แหวน
Necklace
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 สร้อยคอ
สร้อย
สร้อยคอ
Hat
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 หมวก
หมวก
หมวกที่มีปีกรอบด้านเราเรียกว่า hat Cap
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 หมวกแก๊ป
หมวกแก๊ป
มีปีกเฉพาะด้านหน้า มีปีกกันแดดเฉพาะด้านหน้าเราเรียกว่า cap
Cap
Belt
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 เข็มขัด Belt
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 Earring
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 ตุ้มหู
ตุ้มหู
Scarf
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 ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
Gloves
Glove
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 ลอลิงกัม Glove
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 ถุงมือ
นวม
Bracelet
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 Bracelet สร้อยข้อมือ Handbag กระเป๋าถือ handbag handbag handbag
Handbag.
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 กระเป๋าถือ
Handbag
กระเป๋า
กระเป๋าไม่ถือ
ครับ เริ่มต้นไปอ่านใหม่ Accessory
Accessory.
Accessory
Accessory.
Shoes
Shoes.
Slippers
Slipper.
Glasses
Gas.
Watch
Was.
Socks Necktie
Necktie.
Tie
Tie.
Ring
Ring.
Necklace
Necklace.
Hat
Hat.
Cap
Cash.
Bell
Girl.
Earrings
Earring.
Earring
Earring.
Scarf
Scarf.
Scarf
Scarf.
Glove
Glove.
Wax.
Bracelet
Bag.
Handbag
Handbag.
ครับ อีกหนึ่งรอบ Accessory
Accessory.
Accessory
Accessory.
Accessory
Accessory.
Shoes
Shoes.
Slipper
Shoes. Shoes. Shoes.
Glasses
Glasses.
Watch
Watch.
Socks
Sock.
Necktie
Necktie.
Tie
Tie.
Ring
Ring.
Necklace
Necklace.
Hat
Hat.
Cap
Cap.
Bell
Bell.
Earring
Earring.
Scarf
Scarf.
Scarf
Scarf.
Glove
Glove.
Glove
Glove.
Bracelet
Bracket.
Bracelet
Bracket.
Bracelet
ครบมาในจอ
Handbag
Handbag.
Handbag
Handbag.
อีกหนึ่งรอบครับ อีกหนึ่งรอบ Accessory
Accessory.
Accessory
Accessory.
Accessory Accessory.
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 เครื่องประดับ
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 Shoes.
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 รองเท้า Slippers.
Slipper.
Slippers.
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 รองเท้าแตะ
รองเท้าแตะ
Glasses.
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 แว่นตา
แว่นตา
Watch.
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 นาฬิกาข้อมือ
นาฬิกาข้อ
นาฬิกาข้อมือ
Socks.
Sock.
Socks.
Sock.
Socks.
Socks.
Sock.
ถุงเท้าสั้น
ถุงเท้า
สั้น
ครับถุงเท้ามันมีสองชนิดครับ มีถุงเท้าสั้น และถุงเท้ายาว ถุงเท้าสั้นเราเรียกว่า socks
Socks.
Sock.
ถุงเท้ายาวเราเรียกว่า stocking.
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 ถุงเท้ายาว
ถุงเท้า
ถุงเท้ายาว
Necktie.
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 Tie.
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 ครับภาษาไทยก็คือ necktie ทับศัพท์ครับ
Necktie
necktie เอาไว้ใส่เป็นทางการนะ เวลาใส่ไปทำงานไปโรงเรียนครับใส่เนคไทเป็นชุดแต่งกายแบบสุภาพแบบเป็นทางการนะที่ผูกคอนะที่ผูกคอเรียกว่าเนคไท
ทางการ
Ring.
Ring.
Ring. แหวน
แหวน
Necklace.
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 สร้อยคอ
สร้อย
สร้อยคอ
Hat.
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 หมวก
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 Cap.
หมวก cap
Cap.
หมวกแก๊ป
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 Belt.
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 เข็มขัด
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 Earring.
อีแล้ว
Earring.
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 ตุ้มหู
ตุ้มหู
Scarf.
เสื้อ
ผ้า
Scarf
เสื้อ
ผ้าพันคอ
ผ้า
ผ้าพันคอ
Glove.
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 ถุงมือ
ถุงมือ
Bracelet.
Bracelet.
Bracelets.
Bracelet.
Bracelets.
Bracelet.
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 สร้อยข้อมือ
สร้อยข้อมือ
Handbag.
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 กระเป๋าถือ
กระเป๋าถือ
โอเคนะครับ พรุ่งนี้พระอาจารย์เดินทางไปต่างจังหวัด
กลับบ้านครับ
พรุ่งนี้หยุด1วันนะ โอเคไหมครับ
ครับ
พรุ่งนี้ไม่มีเรียนพระอาจารย์ไปขึ้นรถไปต่างจังหวัด ไม่สามารถจะออนไลน์ได้อยู่บนรถเข้าใจไหมครับ โอเคครับ วันนี้เอาแค่นี้ครับ เอาแค่นี้ โอเคครับ